จำคำนี้ไว้ให้ดีนะ จากนี้ไปจะมีความสุข จะรุ่งเรืองร่ำรวย ถ้าทิดมีเงิน ถ้าทิดมีเงินใช้จ่าย ถ้าทิดไม่เป็นหนี้ ถ้าทิดทำงานที่ปราศจากโทษ และสุดท้าย ถ้าทิดคบหาแต่บัณฑิต ก็จะทำให้ชีวิตประสบแต่ความสุขความเจริญ ฉะนั้นขอให้ทิดคิดดี พูดดี ทำดี รักษาศีลห้าอย่าให้ขาดนะสมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า สุขขังยาวะชราสีลัง ศีลนำสุขมาให้ตราบเท่าชรา